เป็นได้ไดได้บ่เขาว่าบ่คือแท้ เป็นแนวนั้นบ่ จมเลยนะว่านี่นะวะ จังว่าเพิ่นชนิดแบบว่าตั้งไว้จังว่าเซ็ต
แม่นบ่แล้วล่ะ แม่นบ่เนาะ
มันเป็นอะไรเลยล่ะ ชนิดแบบตั้งไว้บ่หรือจังไรบ่แม่นแล้วลอยแล้วว่า นี่เป็นทางขึ้นแห่งของกินของพี่น้องเลย จะได้พัดเปลี่ยนกันอุ้มมนุษย์นะ โอ้เพิ่นเต้นให้เบิ่งสดๆแบบนี้เลยเนาะ มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดบุญสวงเฮือแล้วเนาะกำลังมาฮอดพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาฮอดบ่ลืมเกิบลูกเกิบเต้าพุ่นน่ะ <laughs> สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อป้าลุง พากันมาดิดบุญสวงเฮือพี่น้องเอ้ย มากันหลายคนอยู่มื้อนี้กันเนาะ จักแต่ทางเข้าทางออกบ่จักติ
อยากเมื่อ
อยากเมื่อเอ้ามาฮอดบ่อยากเมื่อยังมันเลยเลาะอยู่อยากเมื่อแหละลังคน
รอก่อน
เลาะก่อนเห็นว่ากะ บอกว่าเราลืมเกิบแล้วก็อยากเมื่อแล้วอะ
แล้วพอซื้อใหม่
ไปเลือกใหม่เด้อ ไปไปข้ามทางก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มากันหลายคนอยู่มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ ตู้เต้นก็มามื้อนี้
ขาดตุ๊แต้นแล้วนนแห้งบ่ว่า
<laughs> ขาดตู้เต้นด้วยอันนู้นเองว่าแล้วเนาะ ฟ้าไกลเติบเลยนี่เนาะเฮาย่างไปนี่เนาะ
หาตัวอ้วนแล้วอยู่
เราสิจอดนี่มันย่างเราคือถอยเขานี่เอ้าเพ่ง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 
เมียแล้วอะ ดัง พูดถึงว่าเมียแล้วอะ
<laughs> ป้าไม่น่าพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ โดยพากันมาเลาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาเลาะ
มาเลาะตอนแลง
กลางคืนเลาะ
กลางคืนเลาะ
กลางเว้นแล้วเลาะให้หน้า
กลางเว้นน่ะรอให้หน้ากลางคืนน่ะมารอพี่เนาะ
มือกับบุกแล้ว
พาเด็กๆมาเปิดหูเปิดตาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อทางหน้าเด้อ
สบายดี
มายาวผู้เดียวเลยได้มื้อนี้
โดย <laughs> อยากคุยเดียวคือมาเกาะอ่ะแน่
วันนี้เป็นโสดก่อนมานี่
เป็นโสดว่าโสดจังไรนะย่างตามหลังอยู่นะ
ตามครับ
โดย ไปไปพี่น้องเอ้ย ดูเต้นพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อถือกระทงปลาเพลง ยองคิ้วพี่น้องเอ้ยไฟว่าวัยรุ่นโดย กันมาหลายคนอยู่มื้อนี้กะเต็มรถเลย ทั้งหน้าทั้งหลัง พาเด็กๆมาดิดมักสไลเดอร์พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ พา ป้าดุ้งมาเลาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาเลาะหิมของ เป็นงานบุญสวงเฮือพี่น้องเอ้ยเนาะ เดือน11เพ็งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาบ่ได้มาเบิ่งเพิ่นแข่งเฮือหรอก เฮามา เบิ่งงาน อ้าวเพิ่นไปวิทย์เนาะไปพ่อจับมือกันไปไปพร้อมเพิ่นนี่ได้ไป ไปพี่น้องเอ้ย <laughs> ไป <laughs> บอกทางพี่น้องเอ้ย ไป คนหลายหลายเลยพี่น้อง คนหลายหลายผู้อานนท์กับมันป้ามินาลุงจิตผู้ไปแล้วผู้บางว่างไป โมเนมหลังเลย <laughs> ป้าผู้น่ะเกิบเนาะ เกิบงามพี่น้องเอ้ย ป้าคือแถวซอยน้อยนี่แม่นเพิ่นให้คนย่างด้วยนะเนาะ กำลังเริ่มย่างเข้างานพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงวะคนน้อยเฮานี่ฮะ
ดี
เป็นไงวะคนน้อยเฮานี่
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อุ้มคนน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย
ใช้คนน้อยนะสบายดีอยู่ลูก ซี่ใส่แนวหวานก่อนเลย <laughs> รอเบิ่งในก็รอเบิ่งก่อนก็
รอมังกรลูกรอมังกร รอมังกร อ่า
เอ้ยซื้อใส่ของหวานก่อนแหละ ตาบ่ได้เบิ่งกล้องแม่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งคนผู้น่ะเนาะ <laughs> ว้าคนพี่น้องเอ้ยหลายเติบเนาะ ยังมาฮอดมือสุดท้ายเล่อะเล่กูมือได้ เล่กูมือได้ <laughs> ทางไหลกันเล่ ลูกศิษย์ใหญ่พี่น้องเอ้ย เล่ป้าเว้งนะ เล่เลอเล่เลอห้านแล้ว38,000พี่น้องเอ้ย ว้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะคน ตอนแรงพี่น้องเอ้ยโดย
ไม่ใช่
ลายสมควร
ดี
ฮะ
ให้มาให้ไหน
บ้านอื่นเมืองไกลคือเฮาและเนาะมาโฮมโตกันพี่น้องเอ้ย สมว่างานบุญดีรอพี่น้องเอ้ยเนาะ งามดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ซับให้มันปากได้
ทางลงพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลงหิมคลองพี่น้องเอ้ย สองพ่อลูกเพิ่นไปไว้กูโม <laughs> ไปไปได้กระทงนะบ่สองเท่าเจ้า
บ่ได้มีแล้วบ่จักบ่เคยมาเนาะ
บ่ ข่อยก็ครั้งแรกกันแล้ว
แรกว่าบ่เซนสิมาเฮ็ดบ่
บ่าวแสนสิมาเฮ็ดเนาะ
โอ้ เนาะ
ฮะเป็นจังได
พิเศษเติบแล้วน่ะ
เออ
เป็นวันที่ว่าพิเศษเติบจ้ะ
เออตั้งแต่บ่าวแสนบ่เคยพาเฮ็ดเนาะ มาฮอดหิมคลองแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดวะ
ลงหลาย
น้ำบกลงแฮงเนาะ
นี่คือมื้อนี้บ่ได้ปล่อยหยังให้เฮือนเรือไฟอยู่ไส
เด้ อิหยังก็ว่าแซน
เรือไฟคือบ่มี
เรือไฟเพิ่นอยู่ฝั่งไทย
เออ
เพิ่นบ่ได้อยู่ฝั่งเฮา <laughs> เรือไฟพุ่นบ่เรือยังจ้ะนั่นน่ะ ในไดลูก อยากนอนเลยติวะ <laughs> เออแล้วคนก็หาวแล้ว
เออเนาะ
อันนู้นเห็นบ่ลูกเพิ่นลอยโคมไฟอ่ะลูกเห็นบ่ผู้
เราต้องลงไปทางพุ่น ไปทางพุ่นมันสิมีหม้องสะพานลงนี่
ป้าพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นลอยโคมไฟเลย
เอาก็ไฟอยู่ไส
เอากระทงมาบ่มีกระไฟบาด
ยืมกับไฟเพิ่นก่อน
<laughs> ได้ยืมกระไฟเพิ่นอยู่ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะลูกบ่ได้ลงมานำญาติพี่น้องเอ้ยมา <laughs>
อ๋ออันนั้นไปกินเกี๊ยวเต้มื้อเช้านี่เพิ่นเอาให้นะ
โอ้
ว่าสิบ่เอาก็โอ้บ่ได้แล้วเพิ่นเอาให้แล้วพี่น้อง
เพิ่นอุตส่าห์เอาให้เนาะก็เลยเอามาปล่อยซะเนาะ
ปกติก็ได้ซื้อเอาได้แต่เก่าเนาะ
โดยอันนี้
นี่เอาไปซื้อกาแฟ
เพิ่นก็ได้แถมให้เนาะ
แม่น โอ้ยเทิงบ่เนาะ
โอ้เพิ่นท่วงพี่น้องก็อยู่เทิง
โคมไฟบ่
อ๋อโคมไฟ
ต้องเว้าได้ไหนอยู่บ่นี่
ฮะ
ปล่อยนี่ก็ได้
เอาเพิ่นก็ว่าเออให้ แนวใดน่ะแนวบ่ดีให้ไปนำกระทงจั่นน่ะว่า
แนวใดมันบ่ดีบ่งามบ่
แม่น
แนวใดมันดีนะ
อยู่นำเฮาคือเก่า
อยู่เฮาคือเก่าบ่ แนวใดมันดีอยู่เฮาคือเก่าแนวใดบ่ดีมันไหลไปตามน้ำตามในนี้เนาะ
<laughs> โดย โดย
มีแต่แนวดีๆเข้ามาบาดนี้เนาะ
แนวนั้นแหละเนาะ
เออบ่งามไส
ใช้ข่อยจับนำอยู่พอมีส่วนร่วม
เอ้าอุ้ย
เป็นแนวใดได้บ่ข่อยว่าบ่คือแท้
ไป
เป็นแนวนั้นบ่ จมเลยแล้วว่านี่น่ะวะ
เอ้า
จังว่าเพิ่นชนิดแบบว่าตั้งไว้จังว่าเซ็ต
ฮะ แม่นบ่แล้วล่ะ
ฮะ
แม่นบ่น้อ
มันเป็นอะไรเลยล่ะ ชนิดแบบตั้งไว้บ่หรือจังไดบ่แม่นแนวลอยแล้วว่า
แม่นเด้อ
หรือว่าเฮาไต่แล้วตั้งไว้สิได้บ่เซ็น ตั้งไว้หิมน้ำหิมหยังสิได้
บ่
เออ
เออมันเรียบร้อยอะเนาะ
คือสิ มันบ่แม่นแนวลอยมันจมเลย
โอ้ยข้อยก็บ่กล้าปะก็เรียบร้อยแล้วหรือว่าต้องมันเป็นแนวนี้บ่
ฮะ
หรือว่าลองปะเบิ่งบ่ ปะเบิ่งบ่ ปะเบิ่งลองปะเบิ่งเนาะ
บ่เคยซื้อจักเทื่อแบบนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ มันเป็นของแถมเขาเจ้าซื่อๆมันเป็นโคมตั้งไว้มั้งว่าซิ
นี่เด้
หรือว่ามันไปแบบนั้นบ่
ก็จมเลยแหละ
มันจมมันต้องตั้ง อันลอยน่ะเป็นอันทอเทียนหันลอยอะเนาะ ไอ้เทียนเพิ่นแล้วลอยไป
เอ้ย
นั่นเพิ่นก็จมอยู่หัน
เอาขึ้นมาเถิงกันเนาะ
เออ
หรือว่าปล่อยเลยบ่
ปล่อยเลยโลด
เนาะ
เออ
เออ
ไปแต่เทียนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นแนวนี้
บ่หรือว่าอาจจะเป็นน้ำมันขาดเด้ มันขาดน้ำเข้าไปเด้
อืม
เออเทียนพุ่นไปไวกว่าอีกว่า
ไปว่างๆบ่เซน
ไปว่างๆเทียนน่ะ
โอ้ง่ายแท้เนาะ จะว่าลอยกระทงไปซี่ก็สบายเด้อเนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยไปว่างๆพุ่น
อันนี้อยู่นี่คือเก่า
อยู่นี่
โอ้ยชนต่ำยังไงเด้บาด เรียบร้อย
บ่เรียบแล้วมันน้อย ไปว่างๆพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ลูกๆหลานๆสำราบอยู่เทิงบ่ รุ่นอยู่วะ แต่บ่อื่นนี่เต็มตึ้งนะบ่อื่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หัวคันไหลนี่เพิ่นก็สินั่ง รุ่นเพิ่นนั่นแข่งเรือแล้วฮะ
บ่ขึ้นเนาะเริ่มเป็นโค้งไป
เพิ่นปล่อยโคมนะว่าแซ่นได้เพิ่นบ่ได้ปล่อยเทียนคือเฮาได้
เป็นตรงยางอีหยังวะ
ฮะ
ไฟมันคือบ่ใหม่
ว่านนเบิ่งโคมพี่น้อง
เพราะไฟมันคือบ่ใหม่ แม่นอีหยัง ตรงยาง
มันบ่ได้แม่นถุงยางเลยมันกันไฟไว้นั่นน่ะ
เป็นยามันกันไพ่บ่ มันสิกันได้อยู่บ่ไพ่มันทันได้ใหม่เบิดชื่อจัก
อ๋อ มันมีอากาศทางอากาศเข้าไปคือ
เออ
ทางอากาศมันก็ขึ้นแหละ
ไปบัดนี้เฮาหาเลาะเบิ่งบัดนี้เป็นจังไดเนาะ นี่เป็นทางขึ้นแข่งของกินของพี่น้องเอ้ย สิได้พัดเปลี่ยนกันอุ้มมนุษย์นะ ซื้อเกิบไปคนลืมเกิบอยู่บ้านพี่น้องเอ้ย ลืมเกิบแล้วเอาเกิบใหม่แล้วมื้อนี้ ลืมเกิบอยู่ เพิ่นไปปล่อยกระทงเพิ่นเพราะว่ากระทงเพิ่นเขาเจ้าแถมให้เพิ่นก็เลยไปปล่อยมันบ่แม่นกระทงเลยมันเป็นอะไรบ่ล่ะ บ่คนบ่เคยปล่อยกระทง คนเบิ่งพี่น้องไปเบิ่ง มื้ออื่นมื้อแข่งนี่คือสิหลายเนาะ รอไปรอมาก็หิวแล้วบัดนี้พี่น้อง ลูกศิษย์มันก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะ ม่วนบ่ลูกนะ ม่วนบ่ บ่ม่วน <laughs> อยากเมื่อแล้ว เมืองคนนี่คือสิอยากนอนน่ะนี่นะ เพิ่นบ่มักบ่ <laughs> อยากนอนแน่แหละ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้นอนเว้นเด้ครูว่าบ่ได้นอนเว้น เอาบ่แสนเพิ่นเฮ็ดหยังหรือบ่แสน เออบ่ผิดกฎเฮาบ่เพลงเนี่ย โอ้เพิ่นเต้นให้เบิ่งสดๆแบบนี้เลยเนาะ ถ่ายเพิ่นเต้นบ่กล้าถ่ายได้เลยพี่น้องย่านผิดเพลงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะถ่ายหน่อยๆเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ไปเรื่อยๆก็ได้รอไปโลด ป้าพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะรถ มีแต่รุ่นงามๆพี่น้องเอ้ย ของแท้บ่คือของปลอมมาเส มึงได้เสร็จนะ ป้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเสร็จมึงใหญ่มึงใหญ่ พอดีคนใส่อ่ะนักอันนี้ได้กว่าบ่ได้นางหรอกนักอันนี้แหละ <laughs> เลิกมาเนี่ยคนก็เริ่มบางเนาะพี่น้องเอ้ย3 ทุ่มกว่าแล้วเนาะ พากันล่อไปล่อมากันเริ่มเมื่อยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้คนน้อยเฮากัน ไม่ได้ลูกเมื่อยแล้วบ่ เมื่อบ่ โดยป้าสาป้าเมื่อป้าพอพาเมื่อเนาะลูกเนาะ เมื่อยแล้ว พอเอ้ยเมื่อยแล้วว่าซั่น เมื่อยแล้ว
อ้าว
ไม่มาเดี๋ยวถือให้
เอามา
เมื่อยแล้ว ฮะ ลูกชิ้นอ๋อ
นี่มันซื้อมา
ลูกชิ้นเบิดแล้วลูกเบิดแล้ว นนกินเบิดได้เลย ป้าเอาไปซื้อเอาใหม่ลูกล่ะ ซื้อเอาใหม่ลูกชิ้น โอ้ยพุ่นน่ะป้าเพ็ง ใช่ละป้าเพ็งมึงแน่งามนะป้าเพ็ง ได้ป้าเพ็งอยู่ไส เอ้า บ่ได้ลงกันบ่บาดนี้ เอาว่าตามรังกันมา ลงกันนะหากันเมื่อคืนนะมื้อนี้ <laughs> เริ่มบางแล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้โอ้ 4 ทุ่ม 12 นาทีแล้วพี่น้องเอ้ยจังพ่อจังบางเนาะ เอาไหมลูกเอาไหม เด็กเบิ่งไหมเอาอันไหน
ไปได้ทุกอย่าง
เอา เป็นนั่นบ่ เริ่มลอยแล้ว
นี่บ่
<laughs> เริ่มลอยแล้ว
อ๋อเอาตรงงานแบบนี้เนาะ นี่สองนี่สองบ่
<laughs> ตาเริ่มมึนบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้า เป็นแนวใดล่ะ ม่วนอยู่บ่ โอ้ย ม่วนบ่ม่วนพี่น้องเบิ่งสภาพหลานข่อย <laughs> เมื่อย ขี่หมากสไลเดอร์บ่ ชั่วโมงหนึ่งพอดี โอ้ อ้ายได้หยังละอ้าย พู้นน่ะ เต็มไม้เต็มมือเลย หอบเอาเลย <laughs> พากันไล่แนวกินบ่ เอ้ย ไปสวัสดีพี่น้องเอ้ย พามาเลาะเบิ่ง เออ พากันมาเลาะเบิ่งพู้นน่ะ อานนท์ละแข็งดีรอ ยังบ่นอนอยู่ เออ แพรวาหลับไปแล้วพี่น้องเอ้ย สลบแล้วเนาะ บัดนี้เฮาสิพากันกลับแล้ว บัดนี้พี่น้องเอ้ย พาเด็กๆ มาดิ้นหมากสไลเดอร์ มา ถ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> กลับไปซื้อขนมสายไหม เลิกมาแล้วอยากเป็นเงียบๆ แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปทางเฮาบัดนี้พากันกลับบัดนี้พี่น้องเอ้ย ม่วนบ่คือเมื่อย ฮะ ม่วน <laughs> ลูกว่าม่วน พ่อว่าเบิ่งสีหน้าพ่อแล้วคือสิฮู้แล้วว่าเป็นม่วนหรือเมื่อย นุ่นบ่อยากมาแล้วเมื่อยเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> พอแล้วบัดนี้เนาะ พอแล้วเนาะ เออ พ่อพามามื้อเดียวเบื่อเลย พี่น้องเอ้ย พาเด้อ ไปบัดนี้กลับบัดนี้เนาะ พากันอยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ลางคนก็นอนไปเลย คลิปนี้ก็สิร่ำลาป้าลุงไปเด้อเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย โดย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง